สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะคะ แนวทางของลาวพัฒนาในค่ำคืนนี้นะคะ อ่าก็จะตรงกับวันที่สองเนาะที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางของลาวพัฒนารอบนี้ม่อนจะให้เป็นเลขอะไรนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะ คนไหนนะคะที่เข้ามาม่อนก็ขอฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และอีกเช่นเคยค่ะสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะปรึกษาเรื่องดวงเรื่องพิธีกรรมนะคะ ก็สามารถปรึกษาอาจารย์เชนได้นะคะ เดี๋ยวม่อนจะให้ข้อมูลไว้ท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า แนวทางลาวคืนนี้จะมีเลขอะไรบ้างไปค่ะ สำหรับลาวนะคะลาว มันให้เป็นสี่นะคะเพื่อนๆสี่ สี่กับสามนะคะ สี่กับสามเนาะ ก็จะมี สี่สาม สี่แปด สี่เก้า สามเก้านะคะ หกแปด หนึ่งศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าหนึ่ง และห้าหกนะคะห้าหก โอเคค่ะเพื่อนๆอันนี้คือเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะคะแนวแนวทางของลาวพัฒนาถ้าผิดถูกยังไงนะคะมันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ